มาค่ะ วันนี้แหม่มจะพามาอัปเดตสต็อกรถ Toyota Altis ทั้งโฉม All New และโฉม Minor Change ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อย ตลอดสัญญารายละเอียดจะเป็นอย่างไรเข้าไปชมในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแหม่มผู้จัดการฝ่ายขายนะคะ วันนี้นะคะแหม่มนะคะมาอัปเดตนะคะคลังสต็อกรถ Altis เข้าใหม่ไม่หลักหมื่นค่ะลูกค้า เดี๋ยวนะคะพาจะพาไปดูรายละเอียดแต่ละคันกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่และไมล์เท่าไหร่นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ และวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าแหม่มบอกก่อนเลยนะ ใครที่ซื้อรถกับแหม่มไปนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าแหม่มให้ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ฟรี หนึ่ง ปีเต็มนะคะสำหรับรถเรานะคะคัดเกรดทุกคันแน่นอนนะคะมากค่อยพูดถึงคุณภาพไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะสำหรับนะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยก หนึ่ง มินบุรีกรุงเทพมหานครนะคะเปิด เก้าโมงเช้าปิด หกโมงเย็นนะคะหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าก็สามารถมาซื้อรถกับแหม่มได้นะคะเรามีไฟแนนซ์ฝากเซ็นทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะและนะคะใครที่เงินเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ของเราได้แล้วนะคะอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเอาไปเลยค่ะ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า นะคะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะในส่วนของคันแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจ๋าบอกกันเลยไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้จำทะเบียนรถเอาไว้นะคะลูกค้าจ๋าแคปหน้าจอเลยนะต้องการ request น้องแหม่มนะคะได้เลยเดี๋ยวแหม่มเป็นคนดูแลเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าเป็นโฉม All New นะคะจำทะเบียนเอาไว้นะคะลูกค้าจ๋าจะเป็น เก้ากไก่ทอมเท่าสองสองเจ็ดหนึ่งค่ะลูกค้าจ๋าคันนี้ไมล์หลักหมื่นนะคะลูกค้าราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะออกรถนะคะฟรีดาวน์นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋าฟรีดาวน์เลยนะคะราคานะคะลูกค้าอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่อเดือนคันนี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูนิดนึงนะคะภายในของเขานะคะได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Air Auto เรียบร้อยเชื่อมต่อบลูทูธนะคะเกียร์ ซี วี ที เจ็ด Speed นะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของเบาะ two-tone นะคะลูกค้าจ๋า นี่เลยนะคะ Airbag ไม่ต้องกลัวนะลูกค้าจ๋า Airbag ทั้งหมด เจ็ด จุดนะคะลูกค้าโครงสร้างเขาโครงสร้างเดิมๆนะคะ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะเดี๋ยวขออนุญาตดูคันนี้นิดนึงไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นหกพัน คันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะลูกค้าจ๋าไมล์แค่เพียง เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าคันนี้ผ่อนต่อเดือน แปดพันห้าร้อย ตลอดสัญญานะคะสำหรับโฉมนี้และยังไม่พอค่ะลูกค้าคันนี้แหม่มให้ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้อีกหนึ่งปีหลังจากการขาย warranty นะคะลูกค้าจ๋ารถคันนี้นะลูกค้าบอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะประหยัดน้ำมันเลยนะคะสำหรับคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลต่อลิตรนะคะ และคันต่อไปนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ดูคันต่อไปเลยคันนี้ทีเด็ดเลยไมล์อยู่เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะขอให้ดูนิดนึงทะเบียนรถจะเป็นเก้ากไก่ชจดานะคะเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งลูกค้าจ๋าคันนี้ไมล์เพียง ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับโฉม Toyota Altis คันนี้เป็นโฉม All New นะคะปี สองพันสิบเก้า นะคะราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะคันนี้นะไมล์แค่เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะลูกค้าคันนี้ผ่อนต่อเดือนลูกค้าจาก เก้าพันสามร้อย ตลอดสัญญานะคะสำหรับคันนี้นะแต่คันนี้พิเศษนิดนึงใครจัดเต็มเอาไปเลยแบบให้ดอกเบี้ยนะสี่ปี สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะคะเดี๋ยวให้นี่เลยตากล้องมาดูนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าไมล์ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าคันนี้รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ลูกค้ารายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน ซื้อคนเดียวจบเอาไปเลยนะคะสำหรับคันนี้เช่นเดียวกันนะคะลูกค้าจ๋าภายในสะอาดสะอ้าน body เดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะไปไหนปลอดภัยหายห่วงด้วย Airbag เจ็ดใบนะคะสำหรับใครที่อยากได้ Toyota Altis นะคะต้องบอกก่อนเลยนะว่ารถเรานะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะไม่ใช่รถแท็กซี่นะคะไม่ใช่รถป้ายเหลืองไม่ติดแก๊สแน่นอนนะคะและคันถัดไปนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเก้ากไก่ยอหญิงเจ็ดสี่สามศูนย์กรุงเทพมหานครนะคะคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นตัว All New นะคะ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าจ๋าไมล์เพียง หกหมื่น เท่านั้นลูกค้าจ๋าคันนี้ไมล์น้อยนะคะลูกค้าผ่อนต่อเดือนคันนี้เอาไปเลยจ้ะ แปดพันห้าร้อย ตลอดสัญญาลูกค้าจ๋าคันนี้นะรายได้ขออยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวจบเลยหรือมีบัตรเครดิตนะพี่อนุมัติภายในสองชั่วโมงเต็มๆนะคะสำหรับคันนี้นะเรามาอัปเดตสต็อกกันและยังไม่พอค่ะลูกค้าจ๋าคันนี้แหม่มให้ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้อีกหนึ่งปีนะคะใครต้องการซื้ออัลติสต้องการ request น้องแหม่มนะเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าและถัดไปคันนี้ลูกค้าจ๋าเป็นในส่วนของนะคะลูกค้า โฉม minor change นะคะสำหรับคันนี้เลย ต้องบอกว่าเป็นสีที่หายากมากๆนะคะนานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคันนี้หลุดจองนะคะลูกค้าจ๋าแปดกไก่คอนฮูห้าศูนย์ห้าสามนะคะสำหรับโฉมนี้นะเป็นโฉม minor change นะคะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉม all new นะคะลูกค้าจ๋าเป็นสีเทาดำเขาเรียกว่าเป็นสีที่หายากมากๆนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจ๋ารู้ไหมคันนี้ไมล์หลักหมื่นเพียงแค่ แปดหมื่นแปดพัน นะพี่ราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะคะคันนี้เอาไปเลยนะลูกค้าจ๋าผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย ตลอดสัญญานะลูกค้าสำหรับภายในคันนี้ลูกค้าให้ดูนะไมล์อยู่แค่เพียง แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะรายได้คันนี้เอาไปเลยจ้ะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทซื้อคนเดียวจบนะคะลูกค้าจ๋าคันนี้ก็เหมือนกันภายในสะอาดสะอ้าน body เดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะลูกค้าจ๋า ต้องบอกเลยอย่างนี้เลยว่า Altis นะลูกค้าจ๋าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะอึดถึกนะลูกค้าเนื่องจากแบบคือเขาเป็นรถเหมือนยาสามัญประจำบ้านนะไม่ใช่หรอกคือตัวแหม่มเองแหม่มก็ใช้ Altis อยู่ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจ๋า สีหายากนะลูกค้าไมล์น้อยด้วยนะคะสำหรับค่ะสีนี้นะคะลูกค้าผ่อนต่อเดือนแค่เพียงนะคะแปดขอโทษที เจ็ดพันสี่ร้อย ตลอดสัญญานะคะลูกค้าจ๋าถัดไปนะคะหรืออยากได้อีกโฉมหนึ่งนะอ่ะโฉมนี้เลยเป็นโฉม Minor Change นะคะคันนี้ลูกค้าจ๋าเป็นสีบรอนซ์นะคะลูกค้าเป็นสีต้องบอกว่าเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยไม่ใช่ค่ะมีแค่ไม่ของเรานะจะมีแต่สีบรอนซ์ทั้งนั้นนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้เลยนะคะลูกค้าปรับราคาลงมานะคะ คันนี้ไมล์แค่เพียง เก้าหมื่น เท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าไมล์ เก้าหมื่น นะคะราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าจ๋าเอาไปเลยจ้ะผ่อนต่อเดือนนะคะ เจ็ดพันสามร้อย ตลอดสัญญาคันนี้เดี๋ยวแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะคันนี้เลยนะคะจำทะเบียนเอาไว้ลูกค้าจ๋าไมล์ไม่ถึงแสนไมล์แค่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะที่แหม่มมานำเสนอตรงนี้นะคะลูกค้าอัปเดตสต็อกไมล์หลักหมื่นนะคะจำทะเบียนเอาไว้แคปหน้าจอหาน้องแหม่มได้เลยนะคะว่าอยากได้รถคันไหนนะคันที่แหม่มรีวิวไปนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นอีกคันหนึ่งนะสำหรับคันนี้เลยนะคะเป็นโฉม All New อีกหนึ่งคันนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าโฉม All New นะลูกค้าจ๋าบอกก่อนเลยมันคันนี้ก็ไมล์หลักหมื่นลูกค้าจ๋าราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับโฉม All New นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบเก้า นะคะราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้เอาไปเลยค่ะดอกเบี้ยแบบให้ สี่ ปี สองจุดสามเก้า นะคะจำทะเบียนรถเอาไว้นะลูกค้าจ๋าแคปหน้าจอให้แหม่มได้เลยนะคะว่า สนใจคันนี้นะคะอัปเดตตึงอัปเดตสต็อกบอกเลยว่าจริงๆเรามีอัลติสให้เลือกมากกว่าเจ็ดสิบนะคะลูกค้าจ๋าแต่วันนี้เราคัดมาแบบหัวกะทิให้ลูกค้าเลยนะคัดมาให้ลูกค้าดูเลยว่าไมล์หลักหมื่นอ่ะมีอยู่แบบค่อนข้างเกือบสิบคันนะลูกค้าจ๋าคันนี้มาอยู่แค่เพียง เก้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับโฉมนี้นะคะจะได้เป็นเบาะแพนด้าเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้าแอร์แบ็กไม่ต้องกลัวเจ็ดจุดนะคะนั่งหายห่วงเลยโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะลูกค้าสนใจคันไหนนะคะลูกค้าแคปหน้าจอไว้เลยนะคะทักหานะคะทางส่วนของแอดมินหรือต้องการ request น้องแหม่มอยากซื้อรถคันนี้กับน้องแหม่มให้น้องแหม่มดูแลนะคะลูกค้าจ๋าแหม่มนะดูแลบอกเลยว่าดูแลบริการนะดุจญาติมิตรของเราแน่นอนนะคะและนะคะประกันเครื่องเกียร์ให้ซ่อมศูนย์ให้อีกหนึ่งปีเต็มนะคะลูกค้าจ๋าให้ดูเลยนะคะว่ารถนะคะอัปเดตอัปเดตคลังของเราค่ะลูกค้านี่นะคะลูกค้าอัปเดตคลังอัลติสเรามีให้คุณเลือกมากกว่านะคะลูกค้าจ๋านี่เกือบห้าสิบคันอ่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปหา เดี๋ยวพาไปดูทางด้านโซนข้างหน้ากันบ้างนะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยว่ารถเราลูกค้าจ๋าเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ ลูกค้าและนะคะเป็นรถนะคะมือเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับนะคะลูกค้าคันนี้อีกโหคือต้องบอกวันนี้ว่ามาหาเรามาดูรถกับเรานะลูกค้านะถือค่ะเขาเรียกว่าอะไรถือกล่องข้าวมาได้เลยนะลูกค้าจ๋าเพราะมีรถให้เลือกมากกว่าสำหรับอัลติสตรงนี้นะลูกค้าจ๋ามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่หลักหมื่นอีกแล้วลูกค้าจ๋าโฉม All New นะคะปี สองพันสิบเก้า นะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋าราคาคันนี้นะคะ สี่เก้าเก้า ผ่อนต่อเดือนเอาไปจากคันนี้แบบให้ แปดพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญานะคะลูกค้าจ๋าดอกเบี้ยเริ่มต้นคันนี้เลยนะคะสี่ปีอยู่ที่ สองจุดสามเก้า นะคะลูกค้าจ๋า แคปหน้าจอเอาไว้นะสนใจคันไหนแคปหน้าจอเอาไว้เลยแหม่มให้ดูนะไม่เฉพาะไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะลูกค้าจ๋าต่อไปเลยคันนี้เป็นโฉมเขาเรียกว่าโฉม minor change นะคะสำหรับคันนี้เป็นโฉม minor change นะคะราคาคันนี้อยู่เป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะลูกค้าจ๋าปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าจ๋าไม่เพียง เก้าหมื่น ลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนกับหนึ่งหมื่น เอาไปเลยจากคันที่ หกพันแปดร้อย ตลอดสัญญาเอาไปเลยนะจ๊ะคันนี้ หกพันแปดร้อย ตลอดสัญญาเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นโฉมนะ minor change นะคะสำหรับคันนี้เลยนะคันนี้นะคะเข้าไปภายในสะอาดสะอ้านนะลูกค้าจ๋านะคันนี้นะคะคันนี้ไมล์น้อยด้วยไมล์เก้าหมื่นอยู่ที่ สี่แสนหนึ่ง นะ สี่แสนหนึ่ง นะคะลูกค้าจ๋าคันนี้ไม่ติดแก๊สนะไม่ใช่รถปลดระวางขอโทษทีค่ะเป็นรถปลดระวางนะคะจากหน่วยงานนะคะสำหรับคันนี้ภายในนะลูกค้าค่อนข้างที่สะอาดเลยนะคะและ เอาไปเลยคันนี้ก็ปลอดภัยหายห่วง แอร์แบ็กได้ เจ็ด จุดนะคะลูกค้าเกียร์นะคะ ซี วี ที เจ็ด speed นะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าให้ดูเลยนะคะไม่แค่เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะใครสนใจรีบทักหาน้องแหม่มแคปหน้าจอเลยแหม่มมาอัปเดตสต็อกให้ดูนะคะบอกเลยว่าไม่มีหมกเม็ดนะคะลูกค้าจ๋ารถเราคัดเกรดนะคะบอกเลยว่าไม่ต้องพูดถึงนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องรถของเรานะคัดเกรดทุกคันแน่นอนนะคะสำหรับนะคะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจนะคะอยากได้รถอัลติสนะคะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะเพชรยนต์เป็นตัวเลือกนะคะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะมีให้เลือกมากกว่า เจ็ดสิบ คันนะคะสำหรับรถ Toyota Altis นะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะ หกพันแปดร้อย ตลอดสัญญาไม่เพียงหลักหมื่นนะคะใครที่ดูคลิปนี้นะคะลูกค้าขาและแคปหน้าจอนะคะว่าสนใจคันไหนเอาไปเลยค่ะแหม่มแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้หนึ่งปีนะคะหรือต้องการให้แหม่มดูแลนะคะลูกค้าจ๋า request มาเลยอยากคุยกับน้องแหม่มผู้จัดการฝ่ายขายนะคะแหม่มนะคะจะดูแลเองนะคะลูกค้าจ๋าดูแลทุกขั้นตอนเลยนะคะและเรามี service หลังจากการขายด้วยค่ะลูกค้าขารถเราคัดเกรดคุณภาพทุกคันแน่นอนนะเรามี service หลังจากการขายให้ลูกค้านะคะและที่สำคัญนะแหม่มแถมประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ทุกคันนะคะที่แหม่มรีวิวมาแคปหน้าจอเอาไว้นะคะลูกค้าจ๋าแคปหน้าจอเอาไว้นะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็เหมือนกันลูกค้าจ๋าก็สามารถใช้แคมเปญอันนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะดูรถแหม่มนะคะดูแหม่มรีวิวมาแคปหน้าจอมาให้แหม่มนะคะลูกค้าจ๋า จะได้ในส่วนนะคะของประกันเครื่องเกียร์และยังไม่พอค่ะแหม่มแถมนะคะอันนี้ขอบอสไว้แล้วนะคะแถมในส่วนของใครที่ซื้อรถกับแหม่มนะพี่แถมมาเลยบริการรถสไลด์ถึงหน้าบ้านหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกเท่านั้นนะคะใครสนใจรีบก่อนเลยนะคะลูกค้าจากก่อนที่โปรโมชั่นหรือแคมเปญนี้นะกำลังจะหมดไปนะคะลูกค้าและแหม่มขออนุญาตฝากนิดนึงนะคะ ของแหม่มนะออกได้ทุกอาชีพนะคะพี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าไปซื้อที่ไหนมาแล้วจะไม่ผ่านมาหาแหม่มแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋าแหม่มนะคะผ่านการจัดไฟแนนซ์มาไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน เคสลูกค้าเนี่ยแหม่มช่วยคุณได้แน่นอนนะคะลูกค้าจ๋าและนะคะก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้นะคะลูกค้าจ๋าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แหม่มนะคะว่าต่อแหม่มจะให้แหม่มรีวิวรถอะไรนะคะลูกค้าจ๋าคอมเมนต์มาได้เลยนะคะอยากให้แหม่มรีวิวรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้แหม่มต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ได้มาอัปเดตสต็อกนะคะรถอัลติสนะคะทั้งโฉม All New และโฉม Minor Change ให้กับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ